ชีสก็อึก้อนเบ้อเร่อเลย แล้วนี่สมาชิกใหม่ของเราซึ่งเรายังตั้งชื่อไม่เสร็จอึด้วยค่ะ
อ่ะ
มันหนักแล้วแก้วหัวจุ่มน้ำแล้ว โอ้ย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 ทำไงดีอะแม่ไม่กล้าทีละตัวทีละตัววุ่นวายมากวุ่นวายมาก
ไม่ไหวแล้วป้าป้าป้า
เร็วเร็วลูกเร็ว
สวัสดีค่ะทุกคนคือตอนนี้นะคะร้อยแก้วอ่ะจะต้องแบบทำทุกอย่างเพราะว่างูร้อยแก้วเออทั้งสองตัวเลยเป็นเช้าที่วุ่นวายมากร้อยแก้วจะพูดน้อยหน่อยนะคะเพราะว่า ร้อยแก้วต้องรีบทำเพราะร้อยแก้วกำลังจะไปโรงเรียนสาย
ชีสก็อึก้อนเบ้อเร่อเลย แล้วนี่สมาชิกใหม่ของเราซึ่งเรายังตั้งชื่อไม่เสร็จอึด้วยค่ะ นี่แล้วสองตัวนี้
เมื่อวานตัวนี้เพิ่งลอกคราบไป
อ๋อพอแล้วครับปุ๊บอึเลยป๊าป๊าเร็ว
เอาไปแล้ว
ป๊าป๊าเรียกรีบเรียก staff staff มาแล้วจัดการเลยค่ะ
Staff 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 เร็วเร็วเร็วเอาหยิบหนูหยิบหนูขึ้นมาเดี๋ยวป้าจะเก็บอึ
อ่าแล้วแกเขาก็จะเป็นคนที่อ้าวเอางูไปอาบน้ำ
ใช่
ส่วนป๊าป๊า หน้าที่ที่เหมาะกับป๊าป๊าที่สุดก็คือการ ตอนนี้นะคะเทศบาลของบ้านมาแล้วนะคะ อ้าวอึก้อนที่หนึ่ง
แม่หนูเพิ่งกินนมไปหนูจะจุกไหมเนี่ย
เอออ่ะป๊าป๊าอึก้อนที่หนึ่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวแกหยิบตัวหนึ่ง
เธอก็คือสกปรกนะ
เดี๋ยวแกหยิบอีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวอาบน้ำให้
เราก็จะทำงานเป็นทีมนะคะ
หยิบอีกตัวหนึ่ง
อ่ะอันนั้นเดี๋ยวเก็บจานแม่เก็บเองอ่ะ แล้วก็จะอาบน้ำทีละสองตัวเลยเหรอ
อืม
ต้องไวๆแม่
อาบน้ำสองตัวเลย
ว่าที่เจ้าสาวใหม่ไงชีมีเจ้าสาวสองตัวแล้วนะ
ว้าว
อ่าป๊าป๊าเก็บอึไปแล้วแล้วป๊าป๊าก็จะทำอะไรต่อ
นอน
ไม่ใช่เธอต้องเอา
อ๋อไปส่งลูก
เอากล่องไปล้าง
อ๋อไปล้าง แล้วเธอทำอะไรอ่ะ
เราถ่ายคลิปเพราะเราไม่กล้าจับ
มาแล้วค่ะอาบน้ำกันแม่คะเปิดน้ำให้หน่อยค่ะ นี่
อันนี้ก็คือกระมังอาบน้ำของชีสกับ
น้องงูตัวสมาชิกใหม่ น้องเป็นสีโมจาเว่นะคะเป็นโมจาเว่เดี่ยวๆเลยแล้วแกซื้อมาเพราะว่าจะผสมอาหารกับเอ่อที่ชื่อว่า จี อาร์ เอ็น จี ฟาอีกแต่ว่าน้องตัวนั้นเนี่ยไม่กินข้าวแล้วก็ไม่อึด้วย
อาบน้ำก่อนแล้วก็ต้องไปโรงเรียนด้วย
อ่ะชี้ลง มัวแต่คุยอยู่ได้เราเนี่ย
เออ
เราต้องถูไอ้ตรงที่มันเป็นอวัยวะเพศงู อะไรอยู่นี่เช็ด
ทำยังไงแม่ไม่กล้าจับนะถ้ามันซนทั้งสองตัวทำยังไง
เอาเอาเอาแม่ครั้งแรกที่ชี้คู่หนู
อ่าได้ยินเสียงมันขู่เหรอ
มัน
มันหนาวมันหนาวเร็วๆรีบอาบรีบอาบ
เออเออเออ อย่าไปอยู่กับน้องเขาเราอยู่ตรงนี้ อ่ะ อ่ะ
มันหนักแล้วแก้วหัวจุ่มน้ำแล้วโอ้ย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 ทำไงดีอะแม่ไม่กล้า ทีละตัวทีละตัว
อ่ะ ไม่ได้อ่ะ ไอ้ตัวนี้
ทำไงดีอะ แม่บอกแล้วว่าทีละพร้อมกันนะมันไม่ได้เดี๋ยวแม่ไป
ป้าป้า
ตามป๊าป๊าก่อน ต้องมาช่วยลูกก่อนถือสองตัวไม่ไหวมานี่เลย เดี๋ยวเราไปล้างเองถ้างั้นน่ะติ๊ก ติ๊กมานี่เราจัดการต่อเอง มันซนมากมันไม่ไหวเลย
จัดการต่อเองรายล้างเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเราเช็ดเองไงเร็ว โอ้ยเนี่ยมันมันมันซนมากติ๊กเราไม่ไม่สามารถอาบน้ำพร้อมกันสองตัวได้ ติ๊กต้องถือให้ลูกตัวนึงวุ่นวายมากวุ่นวายมาก
โอ้ย
ไม่ไหวแล้ว ป้าป้า เธอได้แล้ว
อาบอาบคนละตัวกันไปเลยทีเนี้ย
ป้าชี้มันขู่หนูเมื่อกี้
Okay.
ขู่เหรอขู่ว่าไง
เออ
จริงเหรอ
อืม
มันขู่เหรอ
คือหนาวไงติ๊กแล้วเมื่อกี้
อ๋อมันหนาวมันหนาว
หนาวหนาวหนาว
อ้าวเดี๋ยวไปนู่นทำไมล่ะ
หนาวหนาวหนาว
พอแล้วความจริงแค่นี้สะอาดพอแล้วเอาเฮ้ยเฮ้ยมันลงไปแล้วเว้ย
พอแล้ว
มุดท่อแล้วเว้ย
อะไรแก้ถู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 ตรงอวัยวะเพศมัน
อ่ะพอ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 แล้ว
ถูแล้วถูแล้วเมื่อ
หน่อย
ไม่ต้องไม่ต้องแล้วพอแล้ว
กี้ถูแล้ว
แค่นี้มันก็สะอาดแล้ว
ถูแล้วเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวแม่ไปเอาผ้าเช็ดตัวก่อนอ่ะเช็ดให้เจ้าตัวเล็กก่อน
ถ้าพี่ไก่ก็เป็นเพราะพวกแกแล้วนะเฮ้ย
ไปโรงเรียนสายนี่นี่นี่หนาวหนาวหนาวเร็วเร็ว
เออมันหนาวเว้ย
หนาวหนาว
พอแล้วพอแล้วแค่นั้นสะอาดแล้ว
ป้าป้าเช็ดเลยชี้
อ่ะ
เร็วชิดหนาว
ป้า
วุ่นวายมากเช้านี้
แม่หนูเอาทิชชู่ไปปู
เดี๋ยว ยังไม่ได้เช็ดเลย
เดี๋ยวแม่ยังไม่ได้เช็ดกล่องเลยเดี๋ยว เดี๋ยวแม่เช็ดกล่องให้เธอต้องเช็ดตัวก่อนไง
Okay.
เออตอนเช้าลูกเอ้ยอ่านไว้สักนิดนึงไม่ได้เหรอ
No.
น่าจะอึตอนเย็นเนาะ ไปโรงเรียนสายเลย
ชีสเราอะโตแล้วไม่ควรทำพฤติกรรมแบบดื้อแบบนี้
อืม อืม เดี๋ยวว่าจะไปเช็ดกล่องแล้ว เอออย่าพลาดอย่าพลาดเดี๋ยวเปื้อนเสื้ออีก
นี่เป็นเช้าที่วุ่นวายมากค่ะคือตัวเดียวก็วุ่นวายพอแล้วนี่สองตัว ป้าเร็วเร็ว
เสร็จแล้วกล่องนึง
ป้า ป้าแล้วฝาอยู่ไหน
ฝาก็วางลงไปก่อนสิ
เริ่มหล่นจะไปสายเริ่มหล่น นุ้ย เอาฝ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 า ฝาฝา
มันจะวุ่นวายอะไรเยี่ยงนี้
น้ำน้ำแล้วน้ำน้ำ
เดี๋ยวน้ำทำให้เดี๋ยวน้ำเราลงให้เองตอนไปเหอะมันยังกินน้ำได้อยู่มึงอาบน้ำมากินไปแล้วน้ำอ่ะเดี๋ยวตอนไปเดี๋ยวลูกกลับมาเดี๋ยวเรามาเอาน้ำลงให้เอา
ตอนนี้เจ็ดโมงสิบห้าแล้วนะป๊าป๊า ป๊าป๊าเร็ว
ป๊าป๊าลูกบอกว่า
เฮ้ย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 
เร็ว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  ตัวใหญ่มากเลยชีส
เอ
ปูผ้าเร็วเร็ว
ย
วุ่นวายก็วุ่นวายจริงๆเลย
สะอาดแล้วติ๊ก
มันยังไม่เนียบมันยังไม่เนียบ
ป๊าป๊าแต่รู้ตาย
เดี๋ยวมันยังไม่เนียบมันยังไม่เนียบ
ป๊าป๊า
<laughs> เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เดี๋ยวป้าจะได้เจอชี้จัดการ
เอามา
ติ๊กแล้วถ้ำเหม็นล้างถ้ำยัง
ล้างแล้วนี่ไงเปียกเนี่ย
เพราะ ถ้ำมันเหม็นเพราะเมื่อกี้มันอึในถ้ำ
เอาไป เอาไป
รัดคอ
เอาไป
บ้าน้ำ
เอาล้างสิ
อ่าเข้าบ้านนะชีสตัวสะอาดแล้วโอ้ยแล้วก็มันมีเศษผมเอาเศษผมออกด้วย
เดี๋ยวผมรู้เอง
โอ้ยตัวนี้ก็แบบคึกคักเลยอาบน้ำแล้วสดชื่น ฟ้าขอน้ำด้วย อาบเข้าถ้ำเลยชีส สบายตัวแล้วเข้าถ้ำ
มาสบายดูหนูสิคะ
ไปงั้นร้อยแก้วไปใส่ท้ายใส่แมสเตรียมน้ำ
ไอ้ไม่ได้ใส่ท้ายหรอ
เออเอา
อ่ะเอาเปิดหน่อย
อ่ะ
วางน้ำ
ใส่รองเท้าก่อน
เรียบร้อยแล้วค่ะ
Okay.
เอ้ย
เรียบร้อยแล
น้มนี่ก็ยังกินไม่หมด
ว กินให้หมดเลย
นะคะ นี่มันจะ อะไรหนักอะไรอย่างนี้คะแม่
อ่ะสู้ๆเร็วๆลูก
มันไม่ใช่ไรหรอกมันทำได้แต่คราวนี้มันเป็นมีเวลาเร่งไงว่าต้องรีบทำแล้วไปโรงเรียนอีก
ใช่เช้าต้องรีบไปโรงเรียนไง ไปประจำที่เขาเลย
Okay.
นะคะตอนนี้เราก็ จะเก็บคอนโดงูแล้ว
งูทั้งหลายอยู่กันดีๆนะพี่จะไปโรงเรียนแล้วอย่าดื้ออย่าซนอย่าหนีออกจากกล่องไม่งั้นพี่จะจับตีมือเลย
มีมือด้วยเหรอ
ตีหางนะคะตีหาง เอาละทุกตัวตัวสองตัวนี้เนี่ยอาบน้ำใหม่ๆแล้วสดชื่นกันเลยส่วนตัวนี้นะคะแม่ กำลังเข้าคาบอยู่เดี๋ยวอีกไม่นานก็น่าจะลอกคราบแล้วล่ะค่ะส่วนตัวนี้ซนมากเลยค่ะแม่ปีนกำแพงบ้างเหมือนจะหาทางออกตลอดเวลาโอเค วันนี้เป็นวันที่วุ่นวายมากๆเลยนะคะและถ้าใครชอบอะไรแก้วแบบวุ่นวายกับป๊าแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ค้างให้รายการด้วยนะคะบ๊ายบายรายการไปแล้ว
สายแล้วมัวแต่พูดสายแล้วป๊าป๊า
อย่า
ป๊าป๊า
ป๊าป๊าแล้ว
ปลุกป๊าป๊ามา ไปส่ง
โอเคติดกระเป๋าก่อนป๊าป๊า
เร็ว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 
ในกระเป๋าเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยโอเคไปได้ ป๊าป๊ากระเป๋า ไป
เร็วเร็วเร็วรีบ เจ็ดโมงครึ่งแล้ว
ต้องหาอะไรเรียน ป๊าป๊า
บ๊ายบายค่ะ
เอาแม่แม่รีบออกมาด้วย
ให้แม่ไปส่งด้วยเหรอ
ใช่
โอเคโอเค